อีกแล้วเหรอ
นี่ไงนี่ไง มีซุ้มพญานาคอุ้ย คนเยอะไหมนะ ก็ไม่เท่าไหร่
พี่หมอตามมา
โอ้แม่ ปากพญานาค
เออ
คนไม่ค่อยได้เยอะนะ
เดี๋ยวเขาลงหมดแล้วพอมาช่วงเช้าแล้วเขาก็ไปต่อ เราก็ไม่รีบหรอกเราไม่ได้มีที่ไปไหน โอ้ยเด็ก สาธุสาธุรวยรวย
แม่ทางลงถ้ำ
รอลูก
แม่น้ำตกอยู่ตรงนี้ด้วยแม่
อ๋อ ระวังลื่นนะคะ
หาเข้าไป มีรอยน้ำเต็มเลยเข้าไปหา
รอยเท้าเด็ก ทางลงถ้ำพ่อปู่
นี่เหรอ
ยายก็นั่งรอเราไปแบบชิวๆยายลงไม่ได้หรอกค่ะ
ยายไม่รู้ แต่ถ้าเรื่องท่าพนมก็ยายรู้
โอ้ ย หา จากข้างบนนะ
นี่มันสูงมากเลยนะเนี่ยใครตกขึ้นไม่ได้นะ
ไปทางนี้หรือเปล่า ถูกเหรออ๋อถ้ำจริงๆ
ไม่มีคน
อ๋อนี่ไงนี่ไง
ไม่ได้
อ๋อนี่น้ำตกหยดก็เป็นแบบนี้
อ๋อนี่ไงแม่ห่างเขาลงมาตรงถึงนี่กัน
ใช่ใช่ใช
ทำไมจะลงก่อ่นเลยเหรอ
ทำไมเจอตอง
ทำไม ทองจริงหรือทองปลอม ผมคิดว่าทองปลอม ทองปลอมหินมันเป็นหินนะคะ
อืม
ยาก ต้องมาขึ้นดูทางนี้
แม่หอมโดนยา
ใช่ ตรงนี้ก็มีที่ไหว้ เดี๋ยวค่อยมาไหว้ก็ได้ไปข้างบนก่อนลูก
แม่ได้มีปลาด้วย
น้ำลงไปเพื่อดับไฟเหรอ
ฝนตกค่ะ
มันตกตา เห็นตรงนั้นอ่ะ ไม่ก็เห็น
รองเท้าเปลี่ยนรองเท้า
อืม
ตอนแรกรองเท้าขาว
เนี่ยข้างในเย็นมาก
รอลูก
โอ้โหเห็นเรียกใช่
หินงอกหิน มันห้องมันแบบสูงกว่ามันของเลยนะ ข้างในเป็นห้องเก็บ
เก็บกระดูกคน
ตรงนี้เหรอ พ่อรู้ได้ไง พ่อเคยมา
ก็เป็นเจดีย์
10 11.